ครับ
เพราะเสียงจะได้
ครับ
อ่า
ตอนช่วงที่ลงเครื่อง
ตอนไหนนะ อ่า
ผม
ประสบการณ์เหรียญหลังยัน
อ่า
หลังยันหลังยันปีสองหนึ่งนะ
ครับ
ครับผม
หลังยัน
ครับ
ผมได้เข้าซาอุดิอาระเบียแล้วก็ตอนลงเครื่องก็เข้าแถวเข้าซองเพราะต้องถูกตรวจทุกคน
แล้วมีปลา
ว่ามีอะไรติดตัวไปบ้าง
มี อ่า
ในตัววันนั้นมี
มีอะไรบ้าง
ในตัวผมวันนั้นมีหลังยัน
กับ
หนึ่งเหรียญ
กับประหลัดหนึ่งที่เอว
อ๋อ
สองสองชิ้นนี้เดี๋ยวจะให้เราวันนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เอาเป็นเป็นเป็นเยี่ยม
ไม่ช่วงจังหวะนั้นผมเอาเอาออกไม่ทันอะแล้วผมก็อาราธนาหลวงพ่อเลยคือ
ครับ
ชนละ
คือถ้าเขา
อะไรเกิดให้เกิด
ถ้าเขาเจออะไรเนี่ยเขาจะถอดแล้วเคลี้ยงทิ้งหมดเลยอ่า
เขาต้องออกหมดเลยเที่ยงทิ้งหมดเลยเพราะคนที่ล่วงหน้าผ่านหน้าผมไปนะทั้งคอเลยคนคาแต่ผมไม่รู้ว่าพระอะไรบ้างนะเขาโยนต่อหน้าผมเลย
เหรอ
แล้วก็มันก็สบายคนที่เก็บขยะ
เอาไปทิ้ง
เพราะมันไปทิ้งขยะเลยเพราะประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะไม่ให้ศาสนาอื่นเข้าไปยุ่งกับมันนะ
ทิ้งขยะเลย
อ๋
อ่าเพราะว่าอิสลาม
ไม่ได้ไม่ได้นะอิสลาม
อ
แต่ผมอาราธนาเลยแล้วเพื่อนผมอยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่งแต่นั้นเสียชีวิตแล้วที่ไปพร้อมรุ่นเดียวกับผมเมื่อปีสองเก้าครับ
คือคนบ้านบ้านแคด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับคุณมันแขครับ
นานแล้วนานแล้ว
แล้วก็ผมทำไงอะผมก็ ตัดสินใจเอาออกไปไหนไม่ได้ไม่ทันแล้ว
อืม
ผมเรียกไปที่รักแร้เลยครับเข็มกัดกัดแป๊บแล้วไปเลย
เออ
แล้วมันมีเครื่องตรวจ
ตัวโลหะ
นี่
วัตถุอะ
นี่เออ
อ่าตรวจโลหะเครื่องจับโลหะ
ตรวจโลหะทุก เรือล่างเลยครับ
ใช่
ผมเอาประหลัดไว้ข้างหน้าเลยไม่ดังเลยสักปิ๊ด
คือห้อยคู่กับของจริงบ้างงั้น
นี่
อ่า
ไม่ได้
ลุยเลยแล้วก็นี่ก็ไม่ดัง
นี่ก็ไม่ดัง
เหรียญหลังยันที่รักแร้ผมก็ไม่ดัง
มันแปลกตรงที่ว่า
แต่ไปเจอ กระดุมเกงยีนผมดังปิ๊ดผมก็แหวกกระดุมกางเกงยีน
อ่า
แต่วัตถุเป็นประหลัดกับ
พระ ไม่ดัง
พระหลังยันหลวงพ่อกวยไม่ดังเลยครับผ่าน
อ่าคือหลวงพ่อห้ามเครื่องตรวจโลหะไม่ดัง
ไม่ดัง
และไม่โดนทิ้งถังขยะ
ทำให้ผ่านได้
อันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะจิตใจของเราด้วยนะเพราะผมนับถือมากอ่ะ
ถ้าเจอนี่มันทิ้งถังขยะเลย เราต้องเชื่อมั่นด้วย
ต้องเชื่อมั่นเลยครับ
ใช่
มัน
มันโยน
นี่
ถึงจะเข้ากับตัวเอง
ทิ้งหมดถ้ามันเจอมันโยนทิ้งหมด
นี่คือประสบการณ์ว่าไม่ใช่กำบังตาเดียวกำบังเครื่องจับโลหะด้วย
นี่ นี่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 สำหรับผมเลยผมผ่านไปเลย
แน่นอน
เพราะมันเป็นอภินิหาร
และประสบการณ์อื่นเนี่ยพี่นอกจากนี้
แล้วหลังจากนั้นผมกลับมาแล้วผมก็ถามนี่ตรงหน้าวัดอะตรงโค้งร้านมึงเสาปูนะผมคว่ำเที่ยวรถกระบะ
รถ
โอ้
เราก็หลบ
รถกระบะมาคว่ำ
เขาเฮียเห็นหน้าตาย
นี่นี่นี่มันเข้าหาผมตายนะฮะเนี่ย
จน
ตอน
ลูกที่
เหรียญ
นั้นตอน
ครูตบ
เหรียญเหรียญ
ตอนนั้น
ให้อะ
นั้นแหละ
เหรียญหลังยัน
หลังหลังยันเหรียญเดียวนั่นแหละ
หลังยันนี่แหละ
เป็นเนื้อทองแดง
ไม่ต้องหนุมานแล้ว
แต่ว่าประหลัดขิกวันนั้นใส่มาด้วยไหมยังอยู่แต่ว่าวันนี้เอามาไหมพี่
อยู่อยู่ด้วยครับ มาครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโชว์โชว์โชว์ให้ดูหน่อย
ดูดู
โชว์ให้ดูหน่อยนี่
เป็นไร
เพราะอะไรผมอันนี้ของแท้ได้มาจากหลวงพ่อ
อย่าล้วงผิดนะพี่อย่าล้วงผิด
เอาเอาเอา
เอาเอาแต่ประหลัดนะประหลัดจริงเรา
เอาหลังพ่อ
แต่ผมเลี่ยม
ไม่เอา
นะฝรั่งแท้นะ
ไปแล้วนะเพราะว่ามันนานมาก
อ่านี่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 คือ
โอ้
อันนี้จริง
ประหลัดขิกอัน
ยเอาไว้นี่เลย
นี่นี่
ประสบการณ์นะครับ
อนุสาวรีย์
ที่ผ่านมาแล้วสมรภูมิซาอุดีอาระเบีย
อันนี้ของจริงเลยครับ
เอ้ยเนื้อตะกั่วครับ
พี่เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะ
เพราะว่านี่เนี่ย
นี่ไงนี่ของจริงแต่เดิมมันจะไม่มีไอ้พลาสติกหุ้มนะ
ครับครับ
ผมเจาะตรงไหนลงโอ้โหกว่าจะเจาะได้ก็รัตนาหลวงพ่อ
เดี๋ยวก็ใช้เชือกร้อยเฉย
เฮ้ยลุงแป๊บหนึ่งนะ
นี่นี่นี่จะใช่เลยชีวิตผม
อย่าถ่ายผิดนะถ่ายแค่ประหลัดนี้
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวใหม่ไม่เอานะเอาตัว
โอเค
อัน
แล้ว
เก่า
นี้
เนื้ออะไรเนื้ออะไร
แล้วเหรียญพี่ควักเหรียญ
เนื้อ ตะกั่ว
เหรียญตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
ผสม
เหรียญไม่อยู่แล้วนะเหรียญไม่อยู่แล้วเหรียญไม่
ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
เสียดายนะ
อยู่แล้ว
ประหลอดเด็ดประหลอดที่พ่อบอกมีมีไม่เด้งอยู่ออกสองตัว
อยู่ตัวนี้ก็ห้าหก
เหรียญหลวงพ่อไม่อยู่แล้วหลวงพ่อ
เตะแล้วไอ้นอนเด้งออกหมดแต่เหลือสองตัวที่ไม่เด้งพ่อก็ยังสะเลย
เอาแล้วตอนนี้มีอันนี้นะครับเหรียญนี่ก็ให้ลูกหลานไปนะ
ดื้อ ไม่เอาเลยไม่ชอบดื้อ
เหรียญก็ให้ลูกหลานแล้วมานานแล้วตั้งแต่สองเก้า
มันแตะประหลอดเนี่ย ไม่แตะประหลอดมันมันจะไม่เด้ง
นี่ก็คือประสบการณ์
แล้วหลวงพ่อเนี่ยนะเดี๋ยวเล่าอีกเรื่องเลยหลวงพ่อตอนที่ท่านปลุกเสกเดี่ยว
เนี่ย
เราไม่เจอ
ประหลัดที่ประหลัด
อ่า
หลวงพ่อไม่เจ็บไม่มีอะไรหรอก
ไม่เด้งออกจากฐานเลย
ประสบการณ์ประหลัดขิก
ประหลัดกีหลวงพ่อเนี่ยนั่งปลุกเสกเดี่ยวในกุฏิเดิมที่ท่านอยู่นะ
สมัยก่อนหลวงพ่อยังอยู่
ถ้าไม่เด้งออกจากฐานแล้วท่านไม่ออกจำหน่าย
ก็คือถ้าปลุกเสกไม่ไม่กระเด็นออกโดดออกจากถาดหลวงพ่อไม่เอาจำหน่าย
ไม่ไม่อ่า ต้องเอาฐานเนี่ยเราต้องเด้งออกจากฐานท่านถึงเขาเออ
เด้งออกจากถัง
ก็คือ
มันจะมีสองตัวมั้งช่าง
หลวงพ่อส่วนมากจะปลุกเสกเดี่ยว
หลวงพ่อบอกมีสองตัวมันที่ไม่เด้งที่เมียงสระไว้อะไอ้สองตัวบอกดื้อแกะประหลอด
ของจริงอ่า
อ๋อที่ถ้าแกะ
ดื้อมาก
แน่ไม่เอา
ประหลอดเนี่ยดื้อ
ใช่บอกมีสองตัว
ไม่ยอมเด้ง
นะ
อภินิหารหลวงพ่อ
นี่แน่
เราจะหาเจอไหมนะ
ก็ตากดินไปร้อยเที่ยวมันเคยไม่เจอไม่พี่น้องเจอสมเด็จสามพัน
เพราะอะไรประสบการณ์ชีวิต
ฮะ
องค์เดียว
ผมไม่ให้ใครแล้วเพราะโอ้
ร้อยเที่ยว
ไอ้ตัวดื้อไว้
พี่แล้วผมอยู่ในซาอุหนึ่งปีนะผมไม่เคยออกจากเอวผมนะ
ไอ้ตัวดื้อเอาไว้
แต่เหรียญนะผมเอาไว้ในห้องผม
อ๋อ
ไว้คล้องเดี๋ยวไปเจอข้างทางอะไรต่ออะไรเงี้ยมันก็
ยังยันองค์เดียวแล้วหมด
อ๋
เก็บไว้
ไอ้นี่ไม่ได้
อ
ผมเห็นโล่งแล้วนะ
ประหลัดขิกนี่คือตอนที่เด้งออกนี่มีใครเห็นบ้างพี่
ไม่มีครับไม่มีแล้วแต่ลง
อ๋อไม่เห็นอ๋อ แต่หลวงพ่อบอก
คือมันมีมีคนโตๆที่ผู้อาวุโสของผมหรือผู้เฒ่าผู้
ที่เขาห้อย
เขา
แก่อะไร
เลว
เขาเล่าให้
เขา
ห้อยอยู่
ฟัง
แต่ผม
นี่เรื่องจริง
ก็ได้ข้อมูลมาบ้างอะไรเงี้ย
มีหมอเหลียวนะที่จะใกล้ชิดหนึ่งคนหนึ่ง
หมอเหลียวผมว่าจะไปตามสัมภาษณ์
หมอเหลียว
โอ้ตายแล้ว
แต่มันหาไม่ได้เดี๋ยวโทรพี่พึ่งผมตกมุกอยู่ ผมยังหาตั๋วไปไม่ได้แกไปแล้วแกไม่กลับเลยเนี่ย
อ๋อ ไว้ไม่กลับ
เมียแกก็ไปแล้ว
ผมไม่ได้เป็นคนเผาเอง
แกมาเผาที่เนี่ย
นี่แหละนี่แหละมือเผาตะเหลียวละ
มันจะมีต้นมันต้นมะค่าเก่าเลยที่หลวงพ่อยิงจากกุฏิ
ผมก็มีเดี๋ยวมันมีพี่เบนพี่เบนจะไป
ยิงแล้วไกลไกลจากนี่ไปตกตรงนู้น
ไป ครับ
ต้นมะค่าตรงนั้นอยู่มะค่าแต้
วิถีวิถีโค้งหลวงพ่อยิงกระสุน
ที่เคยผมยังอยู่เลยที่โดนยิงล่วงล่วงล่วง
ผมมาวิถีใช้
อ่า
จันทร์น่ะที่บอก
โค้ง
ใช่
โอ้โหหักแล้วมั้งน่ะล่วงล่วงมาน่ะที่ยวดโดน
ไม่รู้ไม่รู้สคริปต์เลยวันนี้
ไม่มี
โดนยิง
ถ่ายนี้ไม่เคยมีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์
สคริปต์คิดอย่างเดียว
กี้ผมยังถามพี่เบนเออนัดที่ไหนครับอ๋อไม่ได้นัด
จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก
ไม่นัดเลย
โอ้สุดยอด
นั่งเด็ดเดียวไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวลุย
ดิบดิบเลยอ่ะดิบดิบ
เอามากิ้งกันมา ผมก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าเกียรติเห็นสัมภาษณ์
อื
เขาว่าอันนี้ที่เราที่เรา
โอ้ตอนนี้แล้ว
ผม
แล้ว
เคยเราเราจำความได้ที่ว่า
ถือหนังสือเนี่ยพี่
ไม่อัดจริงนะที่ผ่านแล้วผมก็ผ่านชีวิตมาเยอะ
ไปเขาไปปลุกเสกไอ้เทพอะไรเงี้ย เยอะ มันอยู่ด้วยกันมาผมก็ไปอยู่ด้วยกันมา
แล้วทุกวันนี้ผมก็
แต่เครื่องจับโลหะไม่ดังเนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ย
นี่
สุดยอด
คนอื่นจะเชื่อยังไงไม่ช่างแต่ผ่านชีวิตผมมาแล้ว
ไต้หวันไต้หวันเช่าเหรียญหลวงพ่อไปนะเช่าไปคนละที่หมื่นต้องถามถามเทพ
คนอื่นจะเชื่อไม่เชื่อนะแล้วชีวิตนี้ผ่านกับผมมาแล้วครับ
เอาขึ้นเครื่องบินแล้วนะไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่มันจับวัตถุนะ
อืม
เขาเขามามันมาที่คนห้าคนมั้งมาเช่าไปคนละหมื่นหมื่นละหมื่น แต่นี้มันจะเป็นเหรียญด้วยแล้วเป็นภาพของพ่อด้วยนะไป
รุ่นหมายถึงย้อนยุค
ย้อนยุคนี้นะครับพอไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิจะขึ้นเครื่องมันใช้เครื่องนั่นเลย ไอ้ไอ้นั่นไอ้คนล่ามมันบอกหลวงพ่อถ้าบุญบารมีพ่อมีจริงต้องแสดงอภินิหารให้ลูกเห็นว่าของตัวนี้ต้องไม่ดัง พอบอกพอเอาไปเอ็ก ไปไปขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องเลยนะผมพาไปอยู่ ฮ่องกงไม่ใช่น้อยไต้หวันเนาะ เหรียญนะแล้วไม่มีดัง มันถึงได้มาบ่อยบอกโอ้ยอย่างนี้เลย
ไม่หมายถึงไม่เครื่องจับไม่ดังแต่ไปไปไปโด่งดังที่นู่น
ไปโด่งดังที่โน่น
อ่า
ที่ประเทศไต้หวันเนี่ยรู้สึกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดังที่ไต้หวันเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นไอ้นี่เป็นภาษาไต้หวันชอบชอบชอบ
เด็กนักเรียนเขาไม่ประมาณที่ร้อยคนเนาะแปดร้อยคนนึงก็บอกคนช้านี่จะต้องคล้องภาพหลวงพ่อทุกคนพ่อนับถือหลวงพ่อมาก ที่ไต้หวันน่ะ แล้วมาเนี่ยมาเนี่ยว่าโหมาเช่าทีนึงบอกเตรียมให้มันเลยนะ
นับถือไงประสบการณ์
สองร้อยนับถือมากผอเนี่ยเขาจะเขาจะคล้องเขาเขาใหญ่กว่าเขาจะคล้องสวยแล้วเช้าเขาจะสวดเลย เอาออกมาดูให้หมดทั้งนงทั้งห้องทั้งสองชั้นโรงเรียนเขาเนี่ย เขาจะยกพวกนั้นบอกเนี่ยสุดยอดแล้ว
ใช่
โอ้โหจริงใส่ฟังไม่ถูกมั้ง
กรุงเทพ
ในช่างเหรียญเนี่ยเขาเขาไปเขาเป็นเข้าไปคว้าเลยนะ
ไปไหนละ
โอ้
กลัวปลาคิกหายไปเลย
โอ้มันมันมันท้องนาน
นี่ปลัดคิกอยู่ไหน
มันท้องมานานมาก แล้วมานี่ไม่ต้องพูดเลยนะประชิงพ่อเนี่ยไอ้ควาลมทั้งยืนมีทางเข้า ประชิงพ่อแกแน่นอน
ไม่ ผมนี่ใส่ไม่มีเลยเรื่องหมากัดเพราะมันวิ่งมาผมวิ่งหนีแล้ว
ว่า มาตอนนั้นนะ
เขามาแล้วเสื้อโค้ทสีแดงหนวดเคราสีขาวเขาจะลงมาในปล่องไฟคืนนี้โฮโฮเรื่องของเขารวดเร็วเสียงหัวเราะสดใสคืนนี้เขาจะลงมาในปล่องไฟโฮโฮ ซานตาคลอสซานตาคลอส